ก็จะทนสิ่งนี้ไม่ไหวแล้วนะ ก็คือเจอเพื่อนบ้านที่อยู่ในคอนโดมิเนียมเดียวกันเนี่ยเป็นผู้ชายอะ
อืมอืม ครับผม
แอบมองบ้างเดินตามบ้างบางคนโดนจับก้นบ้างอะไรแบบนี้บางทีก็ไปเฝ้าเขาหน้าห้องเอาเสื่อไปปูนอนไปนั่งกินข้าวรอเขาอะ
อืม
สภาพแบบนี้ แล้วคอนโดมิเนียมทางโถงทางเดินมันก็เล็กนิดเดียวอะถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินเข้ามาประชิดตัวแบบนี้เขาก็เกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัยอะค่ะผู้ชายคนนี้คือตามข่าวบอกว่ามีอาการทางประสาทนะคะไปนั่งอยู่หน้าลิฟต์เอาเสื่อมาปูนอนเนี้ยบางทีก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ตรงทางเดินน่ะที่คอนโดแถวๆนนทบุรีชาวบ้านเขาหวาดผวาโดยเฉพาะสาวๆบอกก็กำลังจะเดินเข้าห้องเจออย่างนี้ฉันก็ไม่กล้าเข้าแล้วนะผู้ชายคนนี้บอกว่ามีพฤติกรรมชอบแอบมองผู้หญิงเวลาเดินผ่านด้วยอะหนักกว่านั้นบางคนโดนจับก้นไปเฝ้าหน้าห้องสาวๆเขาทั้งวี่ทั้งวันก็มีบางคนเขาก็กลัวเขาอยู่ต่อไม่ไหวแล้วเขาก็ย้ายหนีไปก็มีเหมือนกันเพื่อนบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสี่สิบปีได้ก็พักอาศัยอยู่ชั้นเดียวกันนี่แหละค่ะก่อนหน้านี้เขาเคยอาศัยอยู่กับญาติญาตินะต่อมาญาติญาติทิ้งเขาหมดเลยให้เขาอยู่คนเดียวเพราะอะไรพฤติกรรมแปลกไงกับญาติของตัวเองอ่ะยังโดนแบบพฤติกรรมเอามีดไปจี้คอเขาก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุบ่อยมากเห็นบอกบางทีนะไปที่ร้านร้านขายของชำอ่ะแล้วก็ไปหยิบของเขาอ่ะมากินเฉยไม่จ่ายเงินบางทีก็ไปไล่ตีชาวบ้านที่เขาผ่านไปมาแบบเนี้ยกับผู้หญิงก็ไปจับก้นผู้หญิงไปปีนระเบียงบ้านเขาเรียกตำรวจมาจับมันก็จัดการอะไรไม่ได้เพราะว่ามีอาการทางประสาทไงอย่างตัวของเอ่อเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าฉันทนมาตั้งห้าปีแล้วตอนนี้ทนจะไม่ไหวละอยากจะให้ญาติเขากลับมาดูแลเขาหน่อยหรือกันอยากจะเอาไปบำบัดก็ยังดีนะเพราะว่าแบบนี้มันอันตรายฟังหน่อยค่ะ
อืม อืม
ถ้าใครมากับผู้หญิงเขาก็จะทำร้ายเลย ตีเลย อย่างวันที่เห็นกับตาก็คือเขา ไปจับก้นผู้หญิงแล้วเขาก็ตีแฟนของน้องผู้หญิงอะนะไล่ตีคนแก่ครั้งหนึ่งนะที่เราเคยห้ามนะ นอกนั้นก็เป็นคนอื่นเขาโดนกันก็ได้ยินทุกวันเห็นทุกวันอ่ะบางทีเขาก็ปีนตึกก็อยากให้เขาเอาไปรักษาเนาะ เพราะว่าคนที่อยู่เขาก็กลัวกันอ่ะลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็ผู้หญิงอะไรเงี้ยที่เขาอยู่ห้องใกล้เคียงเขาก็ ก็ก็น่าเห็นใจเขาอะเนาะใครไม่ได้อยู่ใกล้ก็คงไม่รู้อะ
แต่ก่อนจี้จี้น้องชายนะ จะแทงน้องปเต็กตึงมาตำรวจมาบ่อยมากตำรวจมาเอาไปไม่กี่ชั่วโมงมันก็ปล่อยกลับพี่ ตำรวจเขาบอกว่าอะไรนะ ไม่มีคู่กรณีของอะไรใครอยู่หน้าห้องเขาก็หยิบไปกิน ของหน้าห้องถ้าไม่ระวังหน้าร้านนี่นะ หยิบไปเลยต้องระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยพี่ไม่รู้มันจะ มาจี้เราเมื่อไหร่ไม่รู้จะมาทำร้ายเราเมื่อไหร่ตอนนี้เดินผ่านไม่ได้นะตอนนี้อาจจะยังไม่ทำร้ายเราแต่อีกอีกหน่อยไม่รู้เมื่อไหร่ก็จะทำใช่ไหมคือแบบหวาดระแวงอ่ะอยู่แบบหวาดระแวงอ่ะพี่
เขาหวาดระแวงอ่ะเขาเป็นผู้หญิงอ่ะนะคะทีเนี้ยเราก็ไม่อยากจะฟังความแค่ด้านเดียวมันต้องให้ความเป็นธรรมกับฝั่งนี้ด้วยไปเจอเขาค่ะชายที่ถูกกล่าวหาคนนี้ เขาบอกว่าเขาไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างที่ถูกกล่าวหาเพื่อนบ้านมาใส่ร้ายเขาทำไมเนี่ยก็ยอมรับว่าครั้งหนึ่งก็เคยเสพยาเสพติดแต่ตอนนี้เขากลับตัวกลับใจแล้วเขาเลิกยาขนาดเหล้าก็ยังไม่ดื่มเลยแล้วเขาก็ไม่เคยอาละวาดใครไม่เคยไปทำอนาจารใครด้วยก่อนคนนี้ผู้ชายคนนี้จะเดินจากไปมาถามทีมข่าวด้วยใครเหรอใครเป็นคนฟ้องคุณอะเดี๋ยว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 ได้จะกลับไปตอกหน้าให้แบบนี้ค่ะ
อืม
มันก็มีคลิปว่าพี่ไปนั่งอยู่โถงทางเดินนะคะทีเนี้ยจะทำยังไงอ่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาว่าเป็นผู้ป่วยอาการจิตเวช
โอ้
ญาติพี่น้องเขาก็ไม่สนใจญาติพี่น้องเขาก็ทิ้งไปหมดแล้วอ่ะค่ะ
ปวดหัวแทน
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม